สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาทำประวัติของตันหลิมผู้พรรณนาความชั่วของโจโฉ ตันหลิมนะครับเป็น เขาเรียกว่าราช เป็นประมาณว่าคนแบบเขียนโคลงกลตั้งแต่สมัยพระเจ้าฮั่นเต้ น่าจะคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นพ่อของพระเจ้า เลนเต้ เป็นพระบิดาของพระเจ้าเลนเต้แม่เผลอใช้คำศัพท์ไม่ถูก ตันหลิมเนี่ยก็ไปเข้ากับอ้วนเสี้ยวด้วยเหตุผลเดียวกับเตียนห้องซุนฮก กุยแกก็ที่ปรึกษาอีกส่วนมาก ก็คือเห็นว่าอ้วนเสี้ยวมันเชื้อสายขุนนาง แต่ตัน ซุนฮกกับกุยแกสุดท้ายเขาก็หนีไปใช่ไหมครับ แต่ตันหลิมคนนี้นี่จงรักภักดีต่อนาย ไม่หนีนาย ก็ช่วยตันหลิม ในยุคสามก๊กตันหลิมมีบทออกมาเพียงน้อยนิด แต่ วีรกรรมในการประพันธ์ของเขา สุดยอดจริงๆ ตันหลิมนะครับ อยู่ เป็นประมาณว่าเป็นนายอารักษ์นายอารักษ์ เป็นยศนายอารักษ์อ้วนเซียวก็โอ้ปูนบำเหน็จอะไรให้มากมาย อยู่มาครั้งหนึ่ง <coughs> อ้วนเซียวคิดจะโจมตี เรียกขุนนางมา ซิมโพยบอก จะตีเนี่ยต้องให้คนเขียนจดหมายไปประกาศความชั่วของโจโฉก่อนต้องพรรณนาความชั่วของโจโฉก่อน เขาก็เลยซิมโพยกับห้องซิมโพยก็เลยเห็นว่า ดี ถ้าเกิดว่าใช้ตามแผนเนี่ย รับรองไม่มีรับรองหัวเมืองต่างๆ มันไม่เข้ากับโจโฉแน่ พอเป็นอย่างนี้นะครับ อ้วนเซียวเห็นด้วยแผนดีมาก ให้เรียกตันหลิมมา เขียนทันที ตันหลิมพรรณนาความชั่ว10ประการของโจโฉ ความชั่วของโจโฉไป คือคนเรานะเกิดจะด่าถ้าเกิดด่าพ่อแม่ ถ้าเกิดด่ากันปกติเนี่ยก็จะไม่แค้น ตันหลิมล่อถึง พ่อโจโกล่อถึงปู่โจเท้ง ซึ่งเป็นคนเลี้ยงโจโก คือด่าถึงโคตรเหง้าวงเหล่าตระกูล คือด่าจนโจโฉน่ะขณะนั้นป่วยอยู่ในเมืองฮูโตก็ ปวดหัวไม่รู้เป็นอะไร โจหองเอาจดหมายมาให้อ่าน โจโฉบอกอ่านให้ฟังดิ โอ้ยขาน้อยไม่กล้า ให้โจโฉอ่าน โจโฉปวดหัวแบบหมอให้รักษายังไงก็ไม่หาย อ่านจดหมายปุ๊บหายปั๊บ ต่อมาพอตันหลิม พออ้วนเสี้ยวตาย โจโฉก็มาเกลี้ยกล่อมตันหลิม ก็พอเกลี้ยกล่อมตันหลิมได้เนี่ยก็ถามก็ให้ตันหลิมช่วยเหลืองานมากมาย ครั้งหนึ่ง โจโฉเนี่ยเคยถามว่าเมื่อครั้งที่อ้วนเสี้ยวให้ท่านเขียนด่าข้าเนี่ย พรรณนาถึงปู่ด่าข้าเนี่ยไม่ว่า แต่ด่าพ่อด่าปู่ เอ๊ะข้าทำไม ก็ใช้คำสุภาพอย่าเพิ่งหยาบ ตันหลิมก็เลยบอก ก็อ้วนเสียวเป็นนายใช้ข้าเขียนกากากก็โดนประหารดิเหมือนลูกธนู ยิงไม่ยิงตกแค่2 เซนอย่างเงี้ยใครเขาจะใครดีไม่ดีมันลงไปเหยียบลูกธนูให้จมดินแล้วก็ตาย เวลาเขาหน่วงแล้วต้องยิงให้เต็มที่โจโฉก็หัวเราะแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรมาเลย ตันหลิมคนนี้นะเป็นยอดนักกวีแต่ก็ไม่มีบทในสามก๊ก มีแต่ว่ามีบทน้อยมาก ถ้าเทียบกับตัวละครอื่นๆที่เป็นที่ปรึกษาเอกวันเซียวที่มาเข้ากับ เอ้ยมันก็พอๆกัน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเอา3 4 5